เปรียบเมื่อยอนเอ้ยสนุกละโอละโอไม่เอ้ยพงอ่องเจียสันทัน
สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายพี่น้องทาง YouTube แล้วก็ แฟนเพจด้วยแล้วกันครับผม วันนี้เราอยู่กันที่บ้านปอยางตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับทีมงานรถแห่ดาวเคียงเดือนหน่วยที่2ครับ โอ้ มันถนนใหญ่ด้วยเนาะ24ครับ เลยต้องมีคนช่วยโบกนะครับรถนะครับเพราะมันเป็นถนนใหญ่นะ น่าจะแห่ก่อนครับ
บางตัวทุนตีเต้า
สวัสดีครับผม
โอ้บายคือมุกคือบนยูโร
เรียกไม่ละ
ข้างหน้าบอก
หลายที่ อ้อเกรดเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้เดี๋ยวไปดูเครื่องเสียงในงานเขาก่อนเนี่ย นู่ ปิดก่อน
โอ้สวัสดีครับ
อ๋อเครื่องเสียงในงานทำไมหน้าตาคุ้นๆมากเลยนะนี่ เหมือนเคยเจอเอาแล้วอันนั้นของใครข้างในเนาะ
ของอาจารย์น้อยครับ
เหรอ มีสองชุดบ่
อาจารย์น้อยตั้งนานแล้ว
อ๋อหมอน้อยบ่
หมอน้อย
อู้มาไม่ทัน
ผมมาเลยพูดถึงไอ้บองดำได้บองดำมาจริงด้วยนี่
อู้มาไม่ทันกูเสียดายเต๋อ โอ้รถแห่ก็จอดบัง
นั่นแหละ
ทำไงจะได้ฟังเสียงทีนี้
<laughs>
โอ้ยับเลย ยังเป็นชุดเดิมอยู่ไหมนี่
ชุดเดิมครับ
ชุดเดิมอยู่เนาะ
เล่นแต่ไฟประดับ
อ๋อเล่นส่วนมากจะไปไฟประดับ
ครับปีนี้จัดไฟประดับเต็ม
อุ้ยนี่ของหมดเลยของอาจารย์หมดเลยใช่ไหมนี่ ของตัวเองหมดเลยไหม
ครับหมด
ทั้งหมดเลยรับงานเท่าไหร่นี่
ครับ อันนี้งานญาติพี่น้อง รับ15ครับ
15,000
ครับ15,000
เอาแล้วถ้าปกติอ่ะ
ก็ชุดนี้ประมาณ20,000
20,000นะแต่อันนี้คือญาติพี่น้องกันเนาะ
ครับมาไกลเลย ใช่ครับญาติพี่น้องกัน
บวชหน้ากี่องค์
หนึ่งรูปครับหนึ่งองค์
หนึ่งรูปหนึ่งองค์เนาะ
ครับ
หน้ากาย
ครับ
โอ้ เสียดายผมมาไม่ทันครับผม
ไปดูเลยบอกแล้วค่ะงานใหญ่งานนี้บอกดำไม่แน่นอน
โอ้อะ ขับเบสก็ยังเป็นตัวเดิมไหม
ครับครับอย่างค่าละสี่ครับ
วันนี้ลงกี่ใบ
8 คูณ 8เลือก8 คูณ 8ครับ
เหลือ8 คูณ 8เนาะ
ครับ
แต่เราไปเน้นทางไฟประดับมากกว่า เอา เขาก็เป็นโบ๊ทครับนี่ก็ XR 16 18 16 ครับ 16ไมค์ก็จะมีไมค์ชัวร์ครับ
16 ครับ
เสียงกลางเป็น MT เนาะ
ครับ
เสียงกลางใช้ตัวนี้เนาะ
ครับตัวกลาง
เอาเสียงกลางตัวนี้ เอาตู้บนนะ
มอนิเตอร์ครับ
มอนิเตอร์กี่ใบ
3 ใบ
3 ใบ
ครับ
เสียดายเสียดายแห่กี่โมง
แค่4 โมงครับ
เดี๋ยวจะเล่นด้วยไหม
เดี๋ยวเล่นก่อน
จะเล่นก่อนใช่ไหม
งานถึง2 ทุ่ม
เอาแล้วจะแห่ไปถึงไหนนี่
นี่ครับอาจารย์
อ๋อ โอ้เสียดายโม่มันเตือน โม่มันเตือน
โมมันเตือน
บาท
มันก็โมอยู่
ลิงทำไมได้จ้ะ
โอ้เลย มาช้าไป คุณมาช้าไป ไปแล้วครับผมไปงานต่อ
ครับไปที่ไหน
ไทย
ประไทย
ใช่
โอโรซีชงายนะหมอน้อยหมอน้อยสามภาษาครับ โอ้เดี๋ยวไปดูทีมงานก่อน
นำอินดี้มาด้วย
โอ้สวัสดีครับ เก็บเร็วแท้ เล่นมาอีกรอบไปสวัสดีครับ
แล้วค่อยไปฟังต่อที่ประทายพรุ่งนี้
ฮะ
แล้วก็ไปฟังต่อที่ประทายพรุ่งนี้
โอ้นนชุดของเขาครับ เอาแล้ววันนี้ไปประทายต่อเลยบอก
ไปพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ งานใหญ่ครับผม เบอร์เลยในเจ้าสดับพี่น้อง มันต้องเดินอ้อมไปฟังครับเพราะรถแห่ มันจอดบังครับรถแห่จอดบังครับ เนื่องจากมันเป็นถนนใหญ่นะครับ มันก็เลยยากนิดนึง
ในช่วงแรกครับผลงานเพลงไหว้ครูกับศิลปะวัฒนธรรมอีสานใต้กันก่อนกันแล้วกันครับ
เสียงกลางนี้ ไปซื้อมือสองมาครับแล้วก็ให้อาจารย์เขียวมา ทำพอร์ตให้ใหม่
อ๋อ
ครับ
ซื้อมือสองมาให้
ครับไม่ใช่ว่าแท้ๆนะไม่ใช่ว่าแท้ทำมือ ซื้อมือสองมาแล้วก็มา ให้อาจารย์เขียวโกดัง มา ทำตู้ให้ใหม่ทำหน้าให้ใหม่อย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วดอกลำโพงของอะไร
BM ครับ
BM เสียงแหลม
เสียงแรมก็
ได้มาเรียบดา
K Power ตัวไหนมันจะไม่ได้ครับ
อ๋อ K Power
ครับ
ตู้เบสเป็นของ
จันเจ้าครับ
ASD สูตร
BV 80
อ๋อตอนนั้นให้เขาทำ BV ให้
ครับ BV ตั้งแต่รถแห่เขาทำแรกๆเลยครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วดอกของอะไรอ่ะ
ดอก650 Challenger 1200
Challenger 650
ครับ
เอาเดี๋ยวฟังเสียงเอา
ครับ
สะท้อนรถแห่นิดนึงครับผม
มนายเว้ยกรีธา นักสองเน กรันกรูเน่ ลูกเอาเทียงสระติมนกทางมุกเน่ ข้างกรอยเอาผู้คุณครู ยอดรักคุณครูสมานใจ ครูดากีโม นกทางมุกนี้ ข้างกรอยเอาผู้คุณครู ยอดรักคุณครูสมานชัย ถ้าข้างชวี เอาสองแสงลงเรืองชัย ขอบคุณครับ เมีย เจ็บอย่างไม่โรเก อาจารย์พรชาติสรอกบานตันไร จนโลตามหาตะเส พระแก้วครูโลกา อาจารย์พรชาติสรอกบานตันไร จนโลตามหาตะเส พระแก้วครูโลกา ถ้าอ่อยโมจุย โมจุยเรียสา ครูเรา สถานะเอาจุยพาง ชาชา
เอารอบนี้จะเน้นไฟประดับซะมากกว่าเอาฝากตัวเองหน่อยอ่ะ
ครับเล่นไฟ ฝากครับผม ตาบูมไฟประดับสังขะครับเบอร์โทรครับ 0655802581 ครับ
นี่ครับ
ห
อยู่อำเภอสังขะเนาะ
รือเฟซบุ๊กครับเสียบูมสังขะครับ
เสียบูมสังขะครับผม
ครับ หรือติดต่อทางบองHDZได้ครับถ้าไม่รู้จักนะครับ
อุ้ย อ่ะ โอเคถ้าอยากได้ไฟประดับอันนี้วันนี้ลงกี่ต้น
ครับ อันนี้ลง4ต้นครับ
4 ต้นเนาะ
ครับ
ถ้าราคาปกติก็อยู่4 ต้นพร้อมเครื่องเสียงก็อยู่ประมาณ
ประมาณ 20,000
20,000นะ
ครับ
แต่อันนี้คือ
ถ้าราคาคุยกันได้ครับราคาเป็นกันเองราคากันเอง
แต่อันนี้ก็คือเป็นงานของญาติพี่น้องครับผมนะครับก็เลยมาลงในราคา
งานญาติครับ ครับ
15,000
ครับ 15,000
ก็ต้องเข้าใจครับคือญาติพี่น้องก็จะราคาพิเศษหน่อย
ครับ ครับ
แต่ถ้าปกติก็คือไฟปาล์ม4 ต้นนะครับแล้วก็ชุดนี้เลยเครื่องเสียงนะครับ
เพราะว่าจะมาบนบ้านแต่รถขนมาไม่ได้ครับ
อ๋อ <laughs> ตอนนี้มีกี่ต้นไฟประดับ
ตอนนี้ มี6ต้นครับไฟ
มี6 ต้น
ครับไฟหลัก40
ไฟหลัก40ด้วย
ครับ
ถ้า 20,000 นี้ไฟหลักลงให้หมดไหม
มาหมดเลยครับ
หมดเลยนะ
ครับ
แจ๋วฝาก Facebook ก็เสียบูมสังขะครับผมนะ
ฝาก สังขะครับ
Facebook ก็ติดต่อได้ครับผมนะขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
ครับนะขอบคุณทีมงานแล้วเดี๋ยวเราฟังดาวเคียงเดือนครับ